สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้เฮามาชมพระเครื่องกันครับจิบกาแฟบางๆยามเช้าๆพี่น้องครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับบ่ได้เฮ็ดอาหารนะครับเมนูฝากพี่น้องเลย ทำคลิปพระเครื่องนะครับ คนเฮาชอบไม่เหมือนกันนะครับผมก็ชอบทำอาหารแล้วก็ชอบเรื่องของพระเครื่องชอบศึกษาวันนี้เฮามาศึกษาเรื่องของพระเครื่องนำกันครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมา บ่ได้มุ่งเน้นหรือว่าหวังไปทางเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องการซื้อขายพระเครื่อง แล้วก็บ่ได้บอกว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับ เอามาศึกษาร่วมกัน คลิปนี้เฮามาชมนะครับเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะฮะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ บางท่านก็ว่าเหรียญชนะมารนะครับ มีความสวยสดงดงามนะครับพี่น้อง นะฮะ บ่ได้ว่าเหรียญนี้แท้หรือเก๊เด้อพี่น้องเด้อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมบ่ได้พาพี่น้องงมงายแต่ว่า มีความเชื่อนะครับหลายท่าน ท่านมีลูกศิษย์ลูกหาหลายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ โชคลาภแล้วก็อีกอย่างหลายอย่างครับพี่น้องครับพระของหลวงปู่ทิมนี่ท่าน เป็นพระที่เก่งมากนะพี่น้องครับเป็นเทพเจ้า ก็ว่าได้เขาเอื้นเนาะ ลูกศิษย์ลูกหานะพี่น้องเนาะนะครับทั้งจังหวัดระยองทั้ง ภาคตะวันออกครับ เหรียญนี่ผมบ่ฮู้ว่าเป็นเนื้อหยังเนื้อทองแดงบ่นะครับ นะฮะแต่ว่ามีความสวยสดงดงามเป็นเหรียญ ชนะมารหรือว่านั่งพานนะพี่น้องครับ นะฮะ ดูครับพี่น้องครับ เฮามาชมเฮามาศึกษานำกัน เห็นบ่ครับพี่น้องครับเบิ่งหน้าตาท่านโอ้ยพี่น้องครับ มีความสวยสดงดงามแล้วก็ เบิ่งหน้าท่านเป็นแบบพูดง่ายๆว่า หน้าแบบเป็นคนมีเมตตาพี่น้องครับเห็นบ่ครับ นะฮะ เบิ่งโคดพี่น้องครับโคดที่อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นบ่ฮะ ตอกกระท่อท่าท่อทหารแล้วก็ผมซองเบิ่งมีเสียนพร้อมพี่น้องครับ ขออภัยนะครับอันนี้เป็นโทรศัพท์ กล่องโทรศัพท์บ่ได้ใส่กล้องแบบ แอปคุณภาพสูงนะครับนี่ฮะ แล้วก็มีเหรียญนี่ผมได้มาโดนแล้วพี่น้องครับ ได้มาตั้งแต่สมัย ไปเฮ็ดงานทางบ้านบึงกับหมู่นะฮะนะครับเดินสายไปเป็นศิลปินล่ะพี่น้องครับ เบิ่งการแกะเห็นบ่ครับแขนเพิ่นเป็น เขาเรียกว่า ร่องรอยของเหี่ยวย่นของเนื้อพี่น้องครับเป็นเหรียญที่ผ่านการใส่มาพี่น้องครับแล้วก็ เบื้องตัวนี้เห็นไหมฮะเห็นเป็นเล็บ นะครับ ผมบ่ฮู้ว่าพระองค์นี้เขาเบิ่ง ตรงใดนะครับ ว่าเป็นตำหนิตรงใดนะฮะแต่เรามาดูความสวยสดงดงาม พ่อค้าแม่ขายนี่มักนะครับพี่น้องครับเรื่องเกี่ยวกับเมตตาโชคลาภเพิ่นว่าสมัยก่อนหลวงปู่ทิมท่านเป็นพระหมอพร้อม หมอรักษาโรคนะพี่น้องเนาะ นะฮะเพราะว่าผู้ใดมีเหรียญนางพานนี่ดีครับพี่น้องครับ <coughs> ขออภัยครับอากาศเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับ เขาเรียกยังอะ พวกพานพวก ม่านยังพวก ปีศาจนางไม้หรือว่าสิ่งบ่ดีนะครับคนคิดร้ายกับเฮากะ สิท้อนกลับไปหาเขาว่าซั่นเพิ่นว่าการค้าการขายก็ดีเสริมเมตตา ของเฮาพร้อมครับ ข้างล่างเขียนว่า ฉลองอายุครบแปดรอบ นะฮะพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะพี่น้องครับผมบ่ฮู้ว่าเขาเบิ่งกันหม้องใดว่าแท้หรือเก๊ แต่ว่าการตัดก็สวยพี่น้องครับเฮาบ่แม่นเซียนสายตรงมันเพิ่น แต่ว่าเฮามาเบิ่งรูปลักษณ์นะครับด้านด้านในนี่พี่น้องครับเบิ่งสังเกตตรงนี้ นะฮะตรงนี้ สิเป็นพระพุทธนั่งเลยครับนี่แกะเป็นรูปพญานาคโอ้แกะได้สวยงามพี่น้องครับแกะบล็อกได้สวยงาม มีความคมชัดนะฮะทุกเม็ดเลยนะครับ อ่าถ้าว่าถอดซิลิโคนนี่คงจะ เอาแบบตรงๆพี่น้องเนาะคงจะบ่ติดชัดขนาดนี้เป็นแท่งเลย เป็นพานนะครับนางพานมีดอกไม้เนี่ยดอกพิกุลเนาะ ท่านก็นั่งพานอยู่ข้างบนเบิ่งริ้วรอยเบิ่งเส้นผมเบิ่งแล้วว่า พระองค์นี้มีความคมชัดนะฮะ ด้านบนนี่ ตรง ตรงหัวหลวงพ่อหรือนี่ครับพี่น้องหัวหลวงพ่อก็จะมีเส้นตรงนี้ เส้นเหมือนกับการตัดการดึงผมก็บ่ฮู้นะพี่น้องครับ พลิกพลิกลูกตาพี่น้องครับเห็นบ่ครับ มีความคมชัด เห็นลูกตาหลวงพ่อพร้อม เออหลวงปู่เนาะ หลวงปู่นะครับขออภัยครับ ศิษยานุศิษย์เพิ่นนี่หลายพี่น้องครับ พระหลวงปู่ทิมนี่ผมสิบอกให้ว่าทุกรุ่นแพงทุกรุ่นนะฮะ มีมูลค่านี่บ่ต้องห่วงครับถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกนี่ เพิ่นว่าเหรียญรุ่นแรกเพิ่นนี่เอ่อ ก็แพงครับแต่ว่าเหรียญเจริญพรน่ะแพงนะฮะ เจริญพรล่างเจริญพรบนพศสิบเจ็ด เขาก็เล่นนะพี่น้องครับเขาก็นักสะสมเขาก็ เป็นหยังเขาสะสมพระ แต่ว่ามีพุทธคุณเรื่องเกี่ยวกับแคล้วคลาด เบิ่งครับ การปิ้นของเหรียญนะฮะการปิ้นของเหรียญ นี่การเจาะเหรียญเจาะหูอ่าก็เป็นธรรมชาติผมบ่ฮู้เขาเบิ่งแบบใดดอก นะครับ เขาก็นำมาเว้ามาจ่ามาจะจิ้งโจยกันพี่น้องเนาะ นะฮะ อืมขอบคุณเด้อนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ครับคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ มาชมบารมีหลวงปู่ทิมครับผู้ใดมีโอกาสไปทางระยองกะไปวัดละหารไร่เด้อพี่น้องเด้อไปไหว้ผมก็อยากไปครับพี่น้องครับ ที่ว่ามีรูป องค์หลวงปู่ทิมเป็นสีทองทองงามๆนะครับอยากไปกราบเพิ่นอยู่ ก็ยังบ่มีโอกาสที่จะได้ไป เพราะว่าบ่มีค่ารถ <laughs> เออนะครับเออถ้ามีโชคมีลาภก็สิไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเออถ้าบ่เกี่ยวกับคนเฮาเนี่ยครับบ่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภบ่ว่าสิเกี่ยวกับโชคลาภลอย คนเฮาสิร่ำสิรวยเพิ่นก็ว่า ต้องมีการทำมาหากินนะครับ เก็บเงินเก็บทองนะนะอยากร่ำอยากรวย อืม เห็นไหมครับเป็นการตัดพระเอานี้ สภาพใส่มาก่อนเพราะว่าผมแขวนเปื่อยมาก่อนพี่น้องครับ ได้มากับ อ่า อ้ายผู้หนึ่งเราเป็นทหารนะผมจำบ่ได้นะ สมัยก่อนก็ให้พระให้กันซื่อๆครับ น่าจะได้มาด้วยช่วงระยะเวลาปีสามกัวขึ้นมานะตอนนั้นเป็นวัยรุ่นอยู่เป็นนักร้อง นะครับคนเฮา ก็ต้องมีอดีตนะพี่น้องเนาะเออแต่ว่า จะอดีตเป็นยังไงก็ช่างขอให้ปัจจุบันเราทำตัวให้ดี นะครับ อ่า สู้ๆพี่น้องครับ อืมคนเฮาเกิดมาในโลกใบนี้นะครับเทวดาเพิ่นให้พรมาคนละคำครับ ได้คือกันหมดครับคำว่าสู้ บ่สู้บ่ชนะนะครับพี่น้องครับ นะฮะพระครูธรรม พระครูอ่าอย่าง พระ พระวนาพิรัตน์นะ <laughs> ค่อยก็อ่านบ่ค่อยออกสายตาก็บ่ค่อยดีอ่าหลวงปู่ทิมนะพี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม อ่าก็คิดว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ทิมนะพี่น้องเนาะมาชมบารมีของท่าน อธิษฐานเอาครับพี่น้องครับก็อย่าลืมเหตุงานเหตุการณ์นะครับขยันนะครับเออคนเฮาถ้าบ่งอมืองอเท้ารับรองว่าไม่อดตายนะครับ อย่าไปรอแต่ฝนตกอืม ตกหมดคืนเลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวซ้ำ ผมเป็นคนชอบทำกับข้าวนะครับแต่ว่าก็ชอบสะสมพระเครื่อง นะครับ เห็นปะครับความสวยสดงดงามอ่ะก็ขออวยพรทุกท่านจงมีสุขความสุขนะพี่น้องเด้อนะครับ ขอให้หลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกๆท่าน จง ปังๆเฮงๆคลิปนี้ก็ขอบคุณครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ